โอ้มีเพชรขายพร้อมเลยน่นอไม้นะหน่นอไม้พืชผักตามธรรมชาติอาหารตามฤดูกาลในลายขนาดนี่ขายช่วงไหน,นม,งงมาเงาะน,นี่ยช่วงเทรายมาเงอะตัวไร้ช่วงตัวนี้ช่วงซีฟบะอันนี้เป็นตลาดแรงเนาะแต่ว่าเพิ่นพอค่าไม่ค้าเอาเครื่องมาขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าะพี่น้อง เอาเครื่องมาขายจะเก้ามงเศ้าตลาดนี้จะมีคนมาจับจ่ายซื้อขายหลายเพราะว่าของกินของยุของกินหลาย,ยาเลยเนาะหมักเผ็ดหมักหนา่าหมักเล่นเนาะหมักไม้มักอึก โอ้มีเป็ดขายพร้อมเลยขายเป็ดโอ้กบนเลยกบใหญ่ขนาดนี้ขายเป็เขดขายไก่ก็มีเป็ดไก่ตเปนเป็นๆพนที่น้อง โัวเป็ดขายขายเป็นตบ่ตัตห้าสิบตหกสิบโตใหญ่ขนาดนี่ยตหกสิบพันเลยเป็ดขายใกลแม่ละหน่อไม้พืชผักตามธรรมชาติอาหารตามฤดูกาลในลายขนาดนีหน ja. ่อไม้ไลน่อไม้ต้มก OK> ็มี่มกเขียบ มาขามอ่อนสองฝากทางนะเต็มไปด้วยพืชพัก ที่สุดที่นี่เราพี่น้องเนาะโซนด้านในก็นเป็นโซนขายเสื้อผ้าขายถ้วยขายบ่วงขายเครื่องใส่ในครัวเรือนโซนน้องๆเลเป็นโซนขายของอยู่ของกินขายอาหารตามตามธรรมชาตินะมักฟักมักหุ่งมักตัวโบนอไม้เ่ยมักกะิีมักพวกลายละรับ ขวาก็มีะลงมาน้นี่ลงมาเ่องไม่กึ้นสุน 3, สป๊ปปบ,บี่ในสามพันมะกระมะขามอ้อยก็มีไงักบง เราพาโอ้ยงามเลยฮะคนงามวันใหญ่ใหญ่เนี่ยนี่คือภาพบรรยากาศตลาดแรงเมืองเรางามแขว้นซาลวาดันเราสอนพาพี่น้องมาเลาะมาทัวร์มาเที่ยวทาง สารวันมานี่พี่น้องก่อนที่จะกลับท่าแค่ไปหาซื้อมักเงาะก,ก่อนพี่น้องซื้อบะงเงาะมาก,กินนําทาง

โลกับโลซิปปานอยู่บ่เกี่ยนขอเราเมิ่อันที่เราทายเอาเอาเอาทงนึงได้ทงสิบพันเานาะน,นี่คือภาพบรรยากาศตลาดแรงเมืองเรางามแขวงสารวันนี่บ่าสวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาทั่วเนาะทางสารวัน สำหรับคลิปนี้มาฮอนนี้ขอจบไปเพียงสำนี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย